สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ผมจะนำมาฝากในคืนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในสิ่งของสิ่งหนึ่งครับ มีความห่วงใย มีความหวงของนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามารับฟังกันดูครับ ออนเป็นหญิงสาวชาวเหนือครับ หลังจากที่เรียนจบมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือมาเรียนในกรุงเทพเนี่ยแหละก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ผ่านไปหลายปีอยากได้บ้านสักหลังครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการซื้อแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวาย ไหนจะต้องไปติดต่อกับธนาคาร ไหนจะต้องวางเงินดาวน์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฐานเงินเดือนของออนเนี่ยไม่ได้มากพอขนาดนั้น ก็เลยจำเป็นต้องเช่าบ้านอยู่ ไปก่อน ก็พอดีกับว่าเพื่อนสนิทที่ชื่อดานะครับ บอกว่าน้าของดาเนี่ยกำลังจะย้ายไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศนะ แล้วเขาต้องการขายบ้าน เป็นบ้านไม้2ชั้นสไตล์ลอฟต์นะครับ แล้วก็มีการสร้างห้องใต้หลังคาไว้ พื้นที่ของบ้านเนี่ยกว้างขวางทั้งนอกแล้วก็ใน หน้าบ้าน มีการปูหญ้าแล้วก็ วาง ชุดโต๊ะเก้าอี้เอาไว้สำหรับนั่งเล่นนะครับ ข้างบ้านก็มีสวนดอกไม้ หลังบ้านเนี่ยปลูกผักสวนครัวที่จำเป็นเอาไว้ 2-3 ชนิด แล้วก็ด้านในของรั้วเนี่ยก็ปลูกผลไม้ตามฤดูกาลเอาไว้ น้าสาวของดาเนี่ย ประกาศขายบ้านมาพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่า ไม่ค่อยไว้ใจทั้งนายหน้าแล้วก็คนที่มาดูบ้านที่คิดว่าจะซื้อนะครับ กลัวว่า เขาจะไม่ดูแลบ้านเหมือนที่น้าสาวเนี่ยดูแลมาโดยตลอด พอได้ยินว่าออนกำลังหาบ้านอยู่เนี่ยก็เลยติดต่อให้มาคุยกันนะครับ ออนก็เห็นสภาพบ้านแล้วก็ ส่ายหัวเลยครับ ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ มันสวยแล้วก็มันดีทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าเมื่อคิดไปถึงการวางเงินดาวน์ การทำสัญญานู่นนี่นั่นนะ ออนก็ถอดใจ เพราะว่าผ่านมาหลายครั้งละ ปรากฏว่าไม่รู้จะเป็นโชคดีได้ยังไงไม่ทราบ น้าสาวของดาเนี่ยบอกว่าไม่ต้องวางเงินดาวหรอก น้ากับออนก็รู้จักกัน เห็นออนมาตั้งแต่เริ่มเรียนปีหนึ่งซึ่งดาก็บอกเลยว่าเพื่อนคนนี้ สนิทมากแล้วก็นิสัยดีมาก แล้วน้าก็เห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เห็นทุกความก้าวหน้าของออนตั้งแต่เรียนจนกระทั่งทำงาน ก็บอกออนว่าไม่ต้องวางเงินดาวให้วุ่นวายหรอก แล้วก็ค่าผ่อนในแต่ละเดือนเนี่ย ก็เดือนละ 5,000 ถึง 6,000 ก็ได้ถ้าออนมีมากกว่านั้นจะให้มากกว่าอาก็ไม่ว่าหรือถ้าเดือนไหนออนมีน้อย กระทั่งไม่มีเลย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการทำสัญญาระหว่างกันนะครับไม่ได้มีเจ้าหน้าที่อะไรมาเกี่ยวข้อง แล้วฐานะของอาเนี่ยของน้าสาวเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเพียงแต่ว่าอยากจะส่งต่อบ้านหลังเนี้ยให้กับคนที่ไว้ใจได้ ตัวเองจะต้องไปอยู่ต่างประเทศแบบถาวรนะครับ ก็ไม่อยากจะปล่อยบ้านให้มันทิ้งร้างไว้จะขายเอากำไรก็กลัวว่าบ้านเนี่ยจะถูกทำให้ทรุดโทรมไม่ได้รับการดูแลมากกว่าการขายได้ถูกๆซะอีก สุดท้ายทั้งคู่ก็เลยทำสัญญากัน2ฉบับนะครับอย่างที่ว่าไปนั่นแหละไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร แล้วนาก็เดินทางไปต่างประเทศส่วนออนก็ย้ายของเข้ามาอยู่ด้วยความรู้สึกดีใจมากๆเพราะว่า เขาไม่มีการเก็บล่วงหน้าใดๆเลยนะครับอยู่ไปแล้วก็จะจ่ายเหมือนเช่านี่แหละเพียงแต่ว่าเมื่อครบตามจำนวนเมื่อไหร่บ้านก็ตกเป็นของออน และนาก็ไม่ได้เร่งเร้าเร่งหรืออะไรนะครับ ทีเนี้ยเมื่อทุกอย่างในการย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยเสร็จสิ้นออนก็โทรกลับไปที่บ้าน บอกให้ยายกับแม่เนี่ยย้ายขึ้นมาอยู่ย้ายลงมาอยู่ด้วยกัน บ้านหลังนั้นเนี่ยตั้งอยู่ที่ชานเมืองกรุงเทพครับแต่ถึงจะบอกว่าชานเมืองเนี่ย ไอ้สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบทุกอย่างทั้งห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงตลาดนัด ตัวแม่กับยายเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากจะลงมาเพราะว่าที่นาที่เช่าเขาทำอยู่เนี่ยมันยังไม่หมดสัญญามันเสียดาย ให้น้องสาวไปอยู่ได้ไหมน้องสาวของออนเนี่ย เพิ่งจะเรียนจบระดับมัธยมปลายแต่ว่ายังไม่ได้ เข้าเรียนมหาลัยแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ายังติดปัญหาในเรื่อง เงินบ้างแหละในเรื่อง หลายๆอย่าง ออนคุยกับน้องสาวน้องสาวก็บอกว่า หนูจะเรียน ถ้าไปอยู่กับพี่จะเรียน รามหรือไม่ก็ เรียนมสธ.ซึ่งมันเป็นการเรียนผ่านไปรษณีย์นะครับ ถึงเวลาก็ไปสอบมันจะได้มีเวลาทำมาหากิน เห็นว่าแถวๆบ้านพี่มีตลาดนัดน้องสาวของออนก็เลยจะมาขายของกินเล่น เพื่อหาเงินจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนออนทั้งหมดเพราะแต่ก่อน มาเนี่ยระหว่างที่เรียนอยู่เนี่ยออนก็แบกรับค่าใช้จ่ายหนักอยู่แล้วนะครับ ออนก็บอกก็แล้วแต่เลยจะเรียนอย่างเดียวก็ได้หรือว่าจะเรียนไปทำงานไปก็ได้ แต่ขอให้ได้เรียนแค่นั้นเองออนส่งไหวนะครับแต่น้องสาวก็ค่อนข้างใฝ่ดีก็บอกไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวจะทำมาหากินเองเพื่อหาเงิน เพิ่มในส่วนหนึ่งด้วยนะครับ หลังจากน้องสาวย้ายมาอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย มีวันหนึ่งที่ตอนเช้าเลยมันเป็นเช้าวันหยุด น้องสาวไปเคาะห้องแต่เช้าแล้วก็ถาม พี่ออนมีเรื่องจะ คุยด้วยมีเวลาไหม ออนซึ่งไม่ได้ไปธุระไหนอยู่แล้วนะครับก็บอกมีคุยได้นะครับ น้องสาวบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ยมันมีแต่เรื่องแปลกๆนะ แต่ว่าไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะว่าตัวน้องสาวเนี่ยชอบบ้านหลังนี้แล้วก็ออนก็ดูชอบบ้านหลังนี้มากอีกอย่างคือออนเป็นคนขี้กลัว น้องสาวเนี่ยเกรงว่าเล่าให้ออนฟังแล้วออนจะอยู่ไม่ได้แล้วจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ซึ่งน่าเสียดายนะครับกับความพยายามที่ออน สู้จนได้บ้านหลังนี้มา กว่าจะมีคนขายให้ในราคานี้นะครับแล้วก็ในข้อเสนอที่ดีแบบนี้มันไม่ได้มีกันง่ายๆ ออนก็ถามอ่ะเรื่องอะไรเนี่ยลองว่ามาสิ น้องสาวบอกว่าเวลาที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ชั้นบนนะครับ หรือไม่ก็ เสียงประตูห้องครัวห้องน้ำเนี่ยเปิดปิดเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ หรือบางครั้งที่ออนกลับบ้านดึกนะครับในกรณีที่ทำเอกสารอยู่ที่บริษัทจนดึกเนี่ยน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวกำลังดูทีวีอยู่ ก็จะเห็นว่ามีคนเนี่ยเดินผ่านจากข้างบ้านนะครับซึ่งมันเป็นกระจกบานใหญ่ๆมองเห็นด้านนอกได้ เดินผ่านไปทางหลังบ้านใส่ชุดสีขาวพลิ้วๆ ก็คิดว่าเป็นออนนะครับก็แปลกใจว่าทำไมถึงไปเข้าหน้าบ้านเดินไปทำธุระอะไรหลังบ้าน พอน้องสาวเดินตามไปปรากฏว่าไม่เห็นใครแล้วนะครับห้องครัวประตูที่จะออกไปสู่หลังบ้านเนี่ย ที่ไปเก็บผักสวนครัวอะไรเนี่ยก็ปิดล็อกไว้อย่างดี เห็นอยู่หลายครั้งครับจนเกิดความกลัว บางครั้งเนี่ยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพึมพำผู้หญิงร้องไห้นะครับดังมาจากห้องใต้หลังคา ซึ่ง เวลาจะเดินจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนไปนอน หรือว่าออกจากห้องนอนไปห้องน้ำซึ่งมีอยู่ชั้นบนอีกห้องนึงเนี่ยจะได้ยินตลอดเลยนะครับ กระทั่งมันหนักสุดตอนล่าสุดที่เจอเนี่ยก็คือ เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง น้องสาวเนี่ยสะดุ้งตื่นตอนดึก พอเกิดคอแห้งจะลงไปดื่มน้ำในครัวนะครับพอเปิดประตูห้องออกมาปรากฏว่ามีผู้หญิงใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ยยืนอยู่ที่ทางขึ้นห้องใต้บันได นะมองหน้าน้องสาวเหมือนรออยู่ก่อนแล้ว ทั้งคนทั้ง ผีนะครับพูดง่ายๆมองหน้ากันอยู่อย่างนั้นนะไม่ได้พูดอะไรเลยตัวน้องสาวก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออกตัววิญญาณที่อยู่ในชุดเจ้าสาวเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนกันไม่ได้หลอกหลอนอะไรไปมากกว่านั้นนะครับเพียงแต่พอมองหน้าเสร็จ ก็หันหลังให้แล้วก็ ค่อยๆหายไปที่ห้องใต้หลังคาโดยอาการของการลอยขึ้น แล้วก็ทะลุประตูขึ้นไป ออนพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บเนี่ย แม้จะกลัวแต่ก็อยากจะรู้ว่ามันยังไงกันแน่ก็เลยพากันขึ้นไปดูที่ห้องใต้หลังคาครับสองพี่น้อง ในห้องใต้หลังคาเนี่ยก็จะมีข้าวของ น้าสาวของดาเนี่ยเก็บไว้ ยังไม่ได้ส่งไปให้นะครับ หลายอย่างเลยแต่ว่าเก็บใส่ลังไว้อย่างดีละ ยกเว้นก็แต่หุ่นที่สวมชุดเจ้าสาวนะครับเหมือนหุ่นรองเสื้อในห้างเนี่ย ตั้งอยู่ที่มุมห้องเลย ชุดเจ้าสาวก็เก่าพอสมควรละ จากทั้งระยะเวลาแล้วก็ฝุ่น น้องสาวของออนบอกว่าเนี่ยชุดแบบนี้เลยนะครับที่เห็น เมื่อคืนก็ชุดแบบเนี้ย จังหวะที่สองพี่น้องกำลังยืนจ้องอยู่เนี่ย ปรากฏว่าไอ้หน้าเรียบๆของหุ่นเนี่ย มันกลับมีเครื่องหน้าของมนุษย์ ค่อยๆปรากฏขึ้น แล้วก็ ไอ้ หน้าที่ว่าหุ่นที่ว่าเนี่ยก็มองสองพี่น้อง ค่อยๆเงยหน้ามอง แล้วก็เคลื่อนตัวเข้ามาหาช้าๆพอเห็นแบบนั้นก็อยู่ไม่ได้แล้วครับก็วิ่งลงมาชั้นล่างแล้วก็กุลีกุจอกดโทรศัพท์หาดาเลยบอกว่าเจอแบบนี้แบบเนี้ย ดามาดูหน่อยได้ไหมซึ่งบ้านของดาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลมากครับแค่10 นาทีก็มาถึงพอมาถึงปุ๊บดาก็ขอขึ้นไปดูหน่อยว่ามันยังไงกันแน่ พอดาเห็นชุดเจ้าสาวนั้นก็บอกว่าจำได้เนี่ยมันชุดของน้ากนกเนี่ย ไม่คิดว่าทำไมมาอยู่ที่นี่นะครับ น้ากนกเป็นใครน้ากนกเป็นเพื่อนรักของน้าสาวที่ขายบ้านให้ออนนี่แหละ เขาเปิดร้านตัดชุดนะครับชุดเจ้าสาวชุดเนี้ยเป็นชุดที่ตัดคู่กับชุดเจ้าบ่าวอีกชุดหนึ่งซึ่ง น้ากนกเนี่ยคิดว่าจะสวมในวันแต่งงาน ทุกๆความคืบหน้าของการตัดชุดตัดเย็บเนี่ย น้ากนกจะ นำมาคุยกับน้าสาวของดาอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นตอนที่ดาอยู่ด้วยก็จะเห็นทุกอย่างเลยว่าชุดมันเป็นแบบไหนแล้วมีความตั้งใจแบบไหน กระทั่งชุดมันเสร็จแล้วเนี่ย ก็เหลืออีกแค่เดือนเดียวแค่นั้นเองก็จะได้แต่งงานกันแล้วปรากฏว่า ทั้งน้ากนกแล้วก็แฟนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เสียชีวิตก็ไม่ได้แต่งงานกันอย่างที่ตั้งใจไว้ซึ่งเรื่องนี้มันผ่านมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะเรียนมหาลัยซะอีกนะครับ ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่า น้าสาวของดาเนี่ยเก็บชุดนี้ไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ทำไม พอ รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็เห็นว่าชุดมันอยู่ที่เนี่ยก็เลยโทรไปหาน้าสาวนะครับบอกเรื่องทุกอย่างให้ฟัง น้าสาวก็บอกว่าเก็บไว้เพราะว่า กนกเนี่ยเป็นเพื่อนรักของน้าแล้วก็ ชุดเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่กนกทิ้งไว้น้าอยากจะเก็บไว้ดูต่างหน้าแต่ว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรเลยสักอย่าง ไม่ได้มีวี่แววว่าวิญญาณของกนกยังอยู่นะครับ ดาได้ยินแบบนั้นก็เลยถามน้าไปว่าชุดเนี่ยเอาไปไว้ที่อื่นได้ไหมหรือจะเผาก็ได้จะได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่อยากให้ออนเนี่ยเจอกับเรื่องราวแปลกๆแต่ออนพอได้ยินเรื่องราวของน้ากนกแล้วก็เกิดสงสารนะครับเกิดเห็นใจ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวออนเนี่ยจะลองคุยกับผีดูอ่ะพูดแบบเนี้ย ว่า ออนเนี่ยมาซื้อบ้านหลังนี้ต่อแล้วนะแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ดีไม่ร้ายอะไรเลยไม่รู้แหละว่าปรากฏตัวขึ้นให้เห็นนะด้วยเหตุผลอะไรทำอะไรให้พ่อไม่พอใจหรือเปล่า แต่ว่า ถึงจะกลัวเนี่ย แต่ก็สงสารมากกว่านั่นแหละครับ แล้วออนก็ทำอย่างนั้นจริงๆครับก็จุดธูปเหมือนคนไทยเราเนี่ยก็บอกกล่าวเล่าขานไปว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือเนี่ยก็ให้มาเข้าฝันบอกอย่าโผล่มาแบบนี้กลัว นะครับ หลังจากนั้นก็อยู่บ้านนั้นไป มันน่าประหลาดตรงที่ว่ามันไม่มีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นเลยนะครับหลังจากนั้นน่ะแปลกมากๆเหมือนกับว่าเขาโผล่มาให้เห็นให้รู้ว่ามีตัวตนอยู่แค่นั้นเองแล้วก็ไม่เคย ทำความตกอกตกใจหรือความกลัวใดๆให้อีกเลย อีกที่มันดีกว่านั้นก็คือวิญญาณของน้ากนกเนี่ยช่วยเหลือออนด้วยซ้ำนะครับ ในบางเดือนที่ออนชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะพนักงานบริษัทก็น่าจะรู้กันอยู่บางครั้งเงินเดือนออกมาเนี่ยมันไม่ได้พอกับค่าใช้จ่าย ที่มันเข้ามาแบบฉุกละหุกนะครับ ออนจะฝันครับฝันว่าน้ากนกสวมชุดเจ้าสาวนั่งอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ นั่งหน้าเศร้านะแต่ไม่ได้น่ากลัวพอออนลงไปน้ากนกก็จะชี้ไปที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งอะ ซึ่งตำแหน่งนั้นก็จะมีตัวเลขอยู่ ออนก็จะจำได้แม่นเลยพอตื่นเช้ามา ก็จดไว้แล้วก็ไปหาซื้อไปหาเสี่ยงดวงนะครับปรากฏว่างวดนั้นก็จะได้เงินรางวัลมา มากพอสมควรในการปลดเปลื้อง ค่าใช้จ่ายที่มันชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่ ออนก็จะทำบุญไปให้น้ากนกด้วยนะครับ เป็นอยู่แบบนี้ครับหลายครั้งมากเวลาที่ออนชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่มันเกี่ยวกับเงินทองซึ่งออนแก้ไม่ตกเนี่ยน้ากนกจะมาช่วยเหลือตลอด จนกระทั่งออนเนี่ยไม่กลัวละส่วนน้องสาวก็ไม่กลัวเลยเพราะว่าหลังจากที่บอกกล่าวเล่าขานกันวันนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายๆเรื่องน่ากลัวใดๆเกิดขึ้นอีกเลย อีกอย่างพอทำความเข้าใจกันแล้วเหมือนกับว่า ทั้งคู่เนี่ยอยู่บ้านนี้อย่างมีความสุขเหมือนกับว่าวิญญาณของน้ากนกที่อยู่ในชุดเจ้าสาวในห้องใต้หลังคาเนี่ยคอยปกป้องคอยคุ้มครองเพราะว่าอยู่กันแค่สองพี่น้องซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย แถวละแวกบ้านก็มีในเรื่องของเด็กติดยาในเรื่องของวัยรุ่นกวนเมืองอยู่แต่ไม่เคยที่จะได้รับความเดือดร้อนจากคนพวกนั้นเลยบางครั้งเนี่ยน้องสาวต้องกลับจากตลาดนัดคนเดียว ค่ำๆมืดๆเนี่ยอ่อนมารับไม่ทัน มีวัยรุ่น เป็นกลุ่มเลยนั่งกินเหล้าอยู่อะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าไม่เคยมีเรื่อง ไม่ดีเกิดขึ้นเลย น้องสาวเนี่ยกับออนเนี่ยรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเลย นะครับเวลาคิดถึงน้ากนกก็จะรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาด ก็กลายเป็นว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยทั้งออนน้องสาวแล้วก็วิญญาณของน้ากนกเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขไปซะอย่างนั้น นะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าวิญญาณของน้ากนกเขายัง ไม่ไปผุดไปเกิดก็ได้แล้วก็โดยพื้นเพแล้วเขาเป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว พอเห็นเด็กสาวสองคนที่ตั้งใจในการ ทำมาหากินเพื่อจะให้ครอบครัวเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ยกระดับดีขึ้นเนี่ยน้ากนก ก็อาจจะชอบใจนะครับ รู้สึกเอ็นดูก็เลยแสดงตัวว่าฉันยังอยู่และฉันจะปกป้องคุ้มครองพวกเธอ อย่างที่ว่ามานั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากนะครับผมขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับหรือว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังเรื่องแบบไหนเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้ คืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ